บ้านนี้ดีทุกสิ่งบ้านนี้ดีทุกอย่างมีทั้งเพื่อนร่วมทางมีทั้งเพื่อนร่วมใจบ้านไหนมีปัญหามาปรึกษาเราได้เมื่อยามที่เหงาใจ ต้องการใครสักคน บ้านของเราแสนสุขเมื่อทุกใจไม่บ่นจะยอมจะสู้ทนเพื่อคนที่รักเราบ้านของเราสุขสันต์ทำให้ฉันคลายเศร้ามีคนที่รักเรามีคนที่เข้าใจ
ฮัลโหลค่ะบอสบอสคะหมอเมย์ติดต่อยากมากเลยค่ะบอสวันธรรมดานี่คิวแน่นมากเลยค่ะ พอดีหมอเขาว่างแค่วันเสาร์อาทิตย์เลยค่ะบอส
อ้าว แล้วทำไงอ่ะ ลูกค้าของเราวันธรรมดาก็ไม่ว่างซะด้วยสิ
เออนึกขึ้นได้แล้วค่ะบอสบอสจำพี่ตุ๋ยได้ไหมคะ
พี่ตุ๋ย
ค่ะ
โอ้ยจำได้ที่พี่ตุ๋ยดอกกระโดนใช่ไหม
ใช่ค่ะบอส
จำได้สิผู้ชายคนนี้พี่รักมากและเคารพมากเลยจะจำไม่ได้ยังไงล่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วพี่ตุ๋ยไม่เกี่ยวอะไรด้วยอ่ะ
อ๋อพี่ตุ๋ยยังไม่ได้เกี่ยวหรอกค่ะแต่ว่าเมียของพี่ตุ๋ยอะค่ะพี่เอ๊ะอะค่ะบอสเขาเป็นเพื่อนกับหมอเมย์ค่ะ
อ้าวจริงเหรอ
ค่ะบอส
อันนี้ถ้างั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่โทรหาพี่ตุ๋ยเองเนาะ
ค่ะได้ค่ะบอสได้ค่ะ
เรามาช่วยเหลือกัน สร้างบ้าน ของเด็กสร้างบ้าน
ฮัลโหลครับพี่ตุ๋ยใช่ไหมครับ
จ้า
ครับพี่ตุ๋ยผมมีเรื่องรบกวนหน่อยพี่
อะไรหนึ่งมีอะไร
ครับก็พอดีครับลูกน้องผมอะอลิสเขาบอกว่าพี่เอะครับรู้จักกับหมอเมย์
อืม
ครับแต่คราวเนี้ย ผมอยากจะให้ พี่เอะคุยกับหมอเมย์ให้หน่อย
นั่นแน่ อย่าบอกนะว่าเราจะจีบหมอเมย์
<laughs> ไม่ใช่พี่พอดีผมจะติดต่อให้มาเรื่องงานผมว่าพี่คือ เจ้าอลิสลูกน้องผมเนี่ย เขาติดต่อกับหมอเมย์แล้วพอดีหมอเมย์เขาไม่ว่าง
ลูกงานอะไรอ่ะ
เนี่ยลูกค้าผมอ่ะเขาจะตั้งศาลนะครับ จะตั้งศาลพระภูมิผมอยากจะให้ หมอเมย์เนี่ยเขามาดูฮวงจุ้ยให้กับลูกค้าหน่อยนะครับ
อืมอืม
ครับครับพี่ยังไงรบกวนหน่อยนะพี่นะ
อ๋อได้จ้าได้จ้า
ครับครับขอบคุณมากเลยครับ
จ้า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 เออพักผ่อนมากๆแล้วเราอ่ะ
ครับผมครับ ครับผม
เออเที่ยวจังเลย
ครับสวัสดีครับ ครับ ครับสวัสดีครับ
โอเคโอเค
ครับ
เราไม่เคยไว้วัน รีบไปใช้งาน ตั้งวงสังสรรค์ เรามาช่วยเหลือกัน สร้างบ้าน ของเด็กสร้างบ้าน
ก็ฟรีไงเพราะวันนี้ไม่ได้รับดูดวง วันนี้เป็นวันหยุดพักผ่อน
พักผ่อนนะนะเข้าใจเปล่าพักผ่อน
อะไร
เปล่าบอกให้นะฟังไงว่าพักผ่อน
มีอะไรปะเนี่ย
ใช่พี่ตุ๋ยสวัสดีครับ
อ้าว
ครับพี่
เฮ้ย มาไงกันเนี่ย
อ๋อพอดีมาพากันมาทำบุญนะครับ
อ๋
สวัสดีครับสวัสดี
อ่ะพี่หนึ่งสวัสดี
อ
ครับ
ค่ะอันนี้
นี่ก็ทำไซต์งานอยู่แถวนี้นี่
อ๋อเหรอ
ใช่ครับพี่ที่ข้างๆนี่ฮะ
เลอ
ครับผม
จะไหว้พระเลยมา
อ่ะ นี่พี่หนึ่งอันนี้เมย์อันนี้พี่หนึ่งเพื่อน
สวัสดี
นะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดี
อันนี้น้องอลิส
หมอเมย์ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เนี่ยหมอเมย์
อ๋อสวัสดีนะครับสวัสดีครับ
เป็นหมอรับดูฮวงจุ้ยดูดวงดูครับโอ้ชื่อดังมาก
ครับผม
เพื่อนเอ๊ะเขา
ครับพอรู้จักครับรู้จักครับรู้จัก
เฮ้ยรู้จักด้วยเหรอ
เป็นหมอที่สวยมากเลย
ใช่ไหมครับ
ฮะ
น่ารักอะ
เห็นในรูปสวยมากแล้วตัวจริงอ่ะ
ฮะ
เราสวยสวย
เนี่ยเราเนี่ยร้ายด้วยเนี่ยตัวนี้
อ่ะครับพอดีผมสร้างบ้านอย่างนี้เนาะก็นั่นแหละพี่ตุ๋ยพี่ <laughs> ครับ
ว่าแล้ว เออ
ไม่หลอก
เออขอโทษวันนี้แกฟรีให้ฉันแล้วแกก็ไปดูให้พี่เขาหน่อยนึงใครเป็นคนคิดแผนเนี่ยนะไง
นี้
พอดีวันนั้น หนึ่งก็โทรมาก็เผลอรับปากก็ไปช่วงชุลมุนอยู่
เออนะเขารักกับพี่หนึ่งมากพี่หนึ่งเขาอันนี้มาก
ครับ
ก็ยังไม่เสียคำพูดไง
เลย
ก็ต้องขออภัยด้วยเนาะนะครับเพราะนั้นพี่ตุ๋ยรู้สึกจะขับรถอยู่แกบอกนะผมก็เลยโทร เอาตรงๆเลยฮะพอดีให้น้องเขาติดต่อไปแล้ว
อ๋อค่ะ
คงจำได้หรือเปล่าไม่รู้เนาะให้น้องติดต่อไปแล้วหมอเขาปฏิเสธน้องเขาบอกเขาไม่ว่าง
อ๋อติดต่อมาแล้วเหรอคะ
เอาไปกันแล้วเหรอ
เยอะ
<laughs> เลยครับ
เยอะคุณหมอเขาวันหลายสายก็จำไม่ได้หรอก
ครับครับ
ต้องขอโทษด้วยนะคะพอดีช่วงนี้ไม่ค่อยว่างเลยแต่วันนี้ก็ว่างเพื่อน
ครับ ครับผม อ่ะก็พอดี
<laughs> ขอโทษ
<laughs> พอดีอลิสเขาบอกว่า พี่เอ๊ะเนี่ยเป็นเพื่อนกับคุณหมอ ก็เลยโทรหาพี่ตุ๋ยเลย
ขอโทษขอโทษขอโทษเออเขาฟรีให้แล้ววันนี้ยังไงเขาไปได้อ้ยู่แล้วพี่หนึ่ง
<laughs> ไม่รู้ว่าสะดวกหรือเปล่าเนาะ โอ ยขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากเลยครับ
โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
แน่
อะไรของ
ดีใจดีใจ
เขาอยากสัมผัสไง
ดีใจดีใจ
ไอ้ตัวเนี้ยแสดงทางการไอ้ตัวนี้แสดงทางสายตานะมึง ว่าเหรอ
งานดีใจอะดีใจค่ะก็งั้นก็ไปให้ก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวตามไปส่งโลมา
ได้เลยครับ
โอ้โหรีบเลยนะ
รีบไปใช้งาน ตั้งวงสังสรรค์ แล้วมาช่วยเหลือกัน
โอ้ย แดดเปรี้ยงด้วย
ร้อนจริงๆเลย โอ้โหนั่งเหม่อลอยคิดถึงใครอยู่หรือเปล่าอลิสใช่ไหมเนี่ย
ไอ้นี่มันมีพิรุธว่ะ
เปล่ากำลังนั่งคิดดูอยู่ว่า บอส กับทีมอลิสจะหาหมอเมย์ได้หรือเปล่า
เฮ้ยเขาต้องหามาได้อยู่แล้วแต่อาการเองมันฟ้องไอ้น้อง อาการแบบเองอะพี่เคยเป็นมาก่อน คนมันเคยมีความรักอะมันก็เป็นอย่างเงี้ย มีความรักอะอาการจะออกเงี้ย
น้ำหน้าเองมึงเคยมีความรักกับเขาด้วยเหรอ
เอาแค่หน้าก็พอ
เคยมีความรักกับเขาด้วยเหรอ
โอ้โหเคยผ่านไปทุกรูปแบบไอ้น้อง
จริงเหรอ
ผู้หญิงนี่ผ่านมาเป็นร้อยเป็นพัน
โอ้โหเคยอยู่ด้วยกันมาเป็นร้อยพัน
ถูกต้องมีอะไรทีก็พันมั่ง2,000มั่ง1,500มั่งแล้วแต่
ก็ใช่ดิพี่ลำไยอ่ะหล่อ หล่อไม่บรรยะบรรยังหล่อไม่เหลือเลยไม่เหลืออะไรเลยขนาดเจอหมาหมาไม่รู้ว่ามันจะหอนหรือมันจะเห่า
เฮ้ยจะเห่าจะหอน มันก็พูดเยอะ
มันก็ต้องเห่าสิหอนได้ไงมันไม่ใช่ผี
เฮ้ยเอาแค่นี้พอไอ้บ้า นี่
ก็เพราะอย่างนี้แหละ ที่แม็กแมวมีความรัก
โอ้
ไม่อยากมีความรัก
เรียนปไหนเนี่ยป.5 เก็บแรงไม่ชักว่าวันนี้ค่ะเรียน
แล้วเด็กอยู่จะไม่เข้าใจความรักความรักมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน
เขาไม่เป็นก็ไม่ไปหนู
มีต้องปรึกษาพี่เขานี่ความรัก
พี่ผ่านมาเยอะ
ผ่านมาเยอะ
เก็บมาเยอะ
ใช่ทีเท่าไหร่
1,500
1,500
2,000
2,000ด้วยเหรอ
ขอเสียงนิดนึง
ถ้าค้างคืนเท่าไหร่
ค้างคืน800
เหรอชั่วคราวอ่ะ
ชั่วคราว1,200
ไม่ทำแพงกันนะ
ราคาต่างกัน
ราคาต่างกันเหรออ๋อ อ่ะ
มันไม่เคยเลย
เคยยัง
เคย
ปรึกษาพี่เขารู้ดี
น้องใหม่
น้องใหม่น้องใหม่
ไปทำงานต่ออย่าไปคิดมาก เข้าใจนะ
พวกขำวันนี้จิตแจ่มใส
คนละหน่อย
ไป ไปเลยไปทำงาน
ไป
หลังนี้แหละใช่หลังนี้หรอหลังนี้แหละ ที่หลังนี้เล่นแบบ นี้ไม่ใช่ของการ
เฮ้ย พูดงี้นางก็เสียสิ
แหม จะมีอะไรเสียอีกอะ นะไม่มีแล้ว
ตั๊กครับนี่หมอเมย์ฮะที่ ผม คุยกับก่อนนี้เนาะนะครับหมอเมย์ครับนี่คุณตั๊กเป็นเจ้าของบ้านครับนะฮะเขาจะสร้างศาลพระภูมิก็เลย จะมาปรึกษาหมอเมย์เนาะยังไงก็รบกวนหน่อยนะครับ
เดี๋ยวพาไปดูหน่อยนะคะเมื่อก่อนสร้าง ไว้ตรงไหนคะศาลพระภูมิ
อยู่ตรงหลังบ้านค่ะตรงข้างหลัง ก็เลยรื้อออกแล้วก็จะไปสร้างใหม่แต่ว่าสร้างบ้าน
เดี๋ยวเราไปดู บริเวณข้างหน้า ได้ ค่ะเชิญ
รีบไปใช้งาน
ตรงนี้ ประมาณนี้ค่ะอ๋อค่ะ
Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah.
สิ่งไม่ดีให้เจ้าที่เจ้าทางให้คนผ่านไปผ่านมากราบไหว้ได้แล้วก็ควรที่จะสร้างตรงข้างหน้า ค่ะเพราะการสร้างข้างหน้าเวลาคนผ่านไปผ่านมาสามารถกราบไหว้ได้เรากลับมาบ้านปุ๊บเราก็ได้มาไหว้ แต่หลังบ้านเนี่ยก็พอเราสร้างเสร็จก็คนก็อาจจะลืมลืมบ้างเราก็แบบไม่ได้มาไหว้เราถึงบ้านปุ๊บเราก็เข้าบ้านเลยประมาณนี้และตรงนี้ก็เป็นที่แบบว่าลมไม่ค่อยผ่านด้วย ค่ะ แล้วหลังบ้านทำอะไรเรา
ตรงนี้จะเป็นถนนค่ะตรงนี้เป็นถนน
เป็นถนน
ใช่ ไปอีกที่ตรงโน้นซึ่งที่ตรงโน้นค่ะเป็น
เราไม่เคยไว้วัน รีบไปใช้งาน ตั้งวงสังสรรค์ เราก็ช่วยเหลือกัน
เพราะไฟกับลมอยู่ด้วยกันแล้ว มัน เป็น ร่ม ถ้าเกิดจะเผาอยากเผา ทำเป็นผักแล้วก็ไปตั้งที่อื่น เผาได้ แต่จริงๆไม่อยากให้เผาเพราะอยากให้ไฟลมมันปะทะพอปะทะปุ๊บเนี่ยมันจะเกิดสิ่งที่ไม่ดีเข้าบ้านเข้ามาในเรา ทีนี้ทำเป็น บริเวณรั้วนะคะให้ดูแบบว่าเป็นบริเวณบ้านของเรา เดี๋ยวเราจะแก้อะไรก็จะแก้ง่าย เป็นสัดส่วนแต่รั้วก็ไม่ต้องทำสูงมาก เพราะว่าจะได้มีลมผ่าน ถ้าตามหลักปกติแล้วก็คือลมจะได้ผ่านได้บ้าง แต่ลมมันก็จะมีลมดีและลมไม่ดีอันนี้เดี๋ยวเราก็ค่อยมาคุยกันอีกเรื่อง
เอาแล้วเปิดกัดมือ
ค่ะ
ไฮโยไฮโยไฮโย
เออ อากาศร้อนเลยเนี่ย พรุ่งนี้คงจะส่งงานลูกค้าได้นะ แหมหลังนี้สวยด้วย บรรยากาศดี เอ้ยไฟงานไฟหน้าเราจะไปที่ไหนกันดีอีก เอ๊ะอย่างว่านะ คนเรา คนสิงแม่งไม่ได้อยู่คนอยู่แม่งไม่ได้สิง
ใช่พี่
อะไรอ่ะ
คนสร้างไม่ได้อยู่คนอยู่ก็ไม่สร้าง
เอาล่ะ
ก็นั่นน่ะสิบ้านหลายๆหลังสวยงามๆอย่างนั้นน่ะเราสร้างให้เขาอยู่เนี่ย มีความสุขไหมล่ะ
มีดิ
มีดิ
แต่พวกเราสิ นอนกลางดินกินกลางทราย
ใครบอกว่ามึงนอนดินกินกลางทรายบ้านมึงนะกูสร้างไว้ให้เลยนะ นี่ หลังเล็กๆทรงไทยสี่เหลี่ยมเล็กๆเลยข้างหน้าบ้านมีอ่างน้ำพร้อม มีอ่างน้ำข้างๆวางกระดูกไว้ให้
เดี๋ยวเหี้ย อันนั้นบ้านหมาจัด
โอ้โหเพิ่มพี่
เฮ้ย น่าใจเย็น เร็วๆเนี่ยอีกไม่นานเนี่ย เดี๋ยวผมจะสร้างบ้านกับทุกคนเลย
เอาดีเพื่อน
คนละหลังคนละหลังเลยที่สระบุรี นะที่สระบุรีใครจะอยู่ก็อยู่ด้วยกันถ้าใครไม่อยู่ก็ไม่ว่ากันเพื่อน
ดีมาก
แล้วบ้าน
ลำไยอ่ะ
บ้านกูอ่ะ
เอาบ้านลำไยสร้างให้ด้วยเลย
ดีมากเลยเพื่อน
ทรงไทยด้วย
อีชอบชอบชอบ
ปูด้วยหินอ่อน
ปูนี่หินอ่อน ทรงไทย
ปูด้วยหินอ่อน แต่ว่าเสาเดียวนะเพื่อน
อะไรนะ
เสาเดียว
เสาเดียวทรงไทยมีหินอ่อนไอ้สัส ไอ้เหี้ย
มึงเอานางรำไหม
โอ้โหเอานางรำเขาไอ้เหี้ยคว้ากับนางรำ
พ่อปู่แม่ปู่แล้วเนี่ย
อันนั้นบ้านพ่อกู
เอาเหรอ
อย่าไปคิดเลยมากเหี้ยชั่วโมงนี้กูปวดหัวมากเลยเศรษฐกิจไม่ค่อยดี ทำอะไรก็แย่ เล่นตลกก็ไม่ค่อยได้
วันนี้บ้านเมืองใกล้สงบไปแล้วนะอีกไม่นานเราก็จะไปเล่นตลกกันแล้ว
ใช่พ่ออีกไม่นานเราก็จะได้ไปเล่น เล่นที่ไหนกันดีอ่ะ
เฮ้ยนี่ตลกว่ะ ว่าไม่ต้องไปเล่นที่ไหนเราอยู่นี่แหละอยู่ใช้งานไปทีแล้ว
สบายกว่า
เนี่ยช่วยเสียหนึ่งแล้ว
ดูเลย
ช่วยกันมาหากิน
ไอ้จิ๋วอยู่มานานขนาดดูมันใส่สร้อยขึ้นมาเริ่มเลย แล้วมึงดูเท่าแก่ดิสร้อยไม่มีใส่เลยโอ้
มีแต่ใครคอ
ใครคอ
ไอ้ที่ไหนสายสิญ
ถามหลานกันเรียนปีไหนแล้ว
ชั้นไหนชั้นไหนด้วย
ไปชั้นไหนอะไรชั้นไหน
ชั้นหนึ่งครับ
ชั้นหนึ่งชั้นสองอ่ะ
น้ำท่วม
อ๋อชั้นหนึ่ง ชั้นสองน้ำท่วม
เดี๋ยวไปมึงกลับไปเล่น
โรงเรียนมีกี่ชั้น
สองชั้น
อ๋อมีสองชั้น
ชั้นเหรอ
ชั้นสองน้ำท่วม
ท่วมชั้นล่างจะอยู่ไงเฮ้ย
น่าจะตายตั้งแต่ชั้นแรก หัวเราะแหละ
ถามแหละ
ไม่ใช่อยากเล่นแต่ไม่กล้าเล่น
ทำไม
ไม่มีใครจ้าง ก็ทุกวันเนี้ยขนาดเราจะเล่นเราต้องเอาเงินไปมัดจำเจ้าภาพก่อน
เอาทำไมมันจำเจ้าภาพอ่ะ
เดี๋ยวเขาแคนเซิล
พูดถึงคาเฟ่มันไม่มีแล้ว
คาเฟ่ก็ไม่มี
งานเลี้ยงก็ไม่ค่อยมี
ถึงมีก็มีแต่นักร้อง ตลกไม่มี
ไม่มีใครจ้างด้วย
โอ้ยตายชีวิตพวกเรา
ก็นี่ไง
ไม่เป็นไรทุกคนไม่มีใครจ้างไม่มีใครจ้างไม่เป็นไรก็ช่วยกันไปก่อน เนาะ
กูช่วยมาหลายงานแล้วนะมึง
เฮ้ยไม่เป็นไรก็ยังไม่มีงานกันใช่ไหม
ยังไม่มีไง
ไม่มีงานก็อยู่ช่วยตรงนี้ไปก่อนพอได้มีอยู่มีกินไปก่อนเนาะ
เราเขียนไปก่อน
เอางี้เราอย่าคุยเรื่องกันมากไปเลยไอ้แฟมเป็นไงบ้างพรุ่งนี้เราจะมอบบ้านได้ไหม
ก็เก็บรายละเอียดนิดหน่อยครับ
ได้ไหม ตอนนี้แต่พรุ่งนี้ได้แน่นะ
ได้แน่นอนครับ
พี่จะได้นำลูกค้าเนาะ พรุ่งนี้มีข่าวดีจะบอก
เฮ้ย
เดี๋ยวยังไม่ได้บอกเลย พรุ่งนี้หลังจากที่เรามอบบ้านให้กับลูกค้าแล้วเนี่ย จะพาไปเที่ยวกัน
เที่ยวไหนวะเที่ยวไหนวะ
เอาเรามาสุพรรณเราต้องไปหาคนสุพรรณสิ
อ๋อ
เรามาอยู่สุพรรณนี่
ก็ปัญหาไง
ไปหาพ่อเหรอ
เชี่ย พ่อไม่อยู่แล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่จะไปหาพี่สัง
ฮะ
ไปหาพี่สัง
สัง
ใช่
ไปหาพี่สัง
ใช่
โอ้สีกูเลยสังทองสีใส
เอาบีบคอพ่อดิ
ไม่ใช่
อะไรอ่ะ
เขามาอยู่สุพรรณแต่เขาไม่ใช่คนสุพรรณ
แต่สังก็มีอยู่สังเดียวเนี่ย
ใช่พี่สังนี่แหละ
แต่สังทองสีใสเนี่ย
ไม่ใช่
สังไหน
สังคัง
เว้ยเหี้ยสังคังอยู่ข้างกลาง
สังดอกสะเดา
อะไรนะ
พี่สังดอกสะเดา
ถ้าพี่สังดอกสะเดาเนี่ยเขาเป็นตลกรุ่นพี่
ใช่
แต่เขาไม่ใช่คนสุพรรณเนี่ย
ขวัญใจกูเลย
เขาไม่ใช่คนสุพรรณ
แต่สมัยก่อนใช่เขาไม่ใช่คนสุพรรณ
เขาเป็นคนเขมร
เขาเป็นคนบุรีรัมย์
อักระ
ที่เขามาขายยาให้มึงนะ
นั่นแหละนั่นแหละ
ขายยาให้นะอันนี้กินแล้วเป็นอัมพาตเลยนะ
ไอ้พี่สั่งหัวขวาน
หายเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไป
สวนพี่เหรอ
ใช่
แต่บ้านพี่สั่ง
ใช่
โอเคจัดไปเฮ้ย ยังไง
ไปไปไป
บ้านที่เราสร้างเสร็จต้องย้ายไปไซใหม่แต่ที่ไม่ย้ายไป คือใจที่ผูกพัน จะร่วมกันสร้างบ้านจับมือกันให้แน่น อาจอยู่คนละแดนแต่ใจเรารักกัน บ้านนี้ดีสำเร็จเสร็จทุกงานทุกที่ขอบใจนะคนดี ที่คบเด็กสร้างบ้านอย่างฉัน